มาค่ะ มาอัปเดตนะคะ ห้องน้องหมานะคะ ทำพื้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ น้องก็จะต้องนอนในกรงอยู่นะคะ เวลานอน ก็นอนกรงใครกรงมันอยู่นะคะ ห้องน้ำน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือจะทำตรงนี้เพราะว่าน้ำไหลออกที่ว่าปิดท่อไว้ตรงนั้นนะคะ เพราะกลางคืนจะปิดท่อไว้กลัวเดี๋ยวหนูเข้ามา เนี่ยค่ะ ประตูจะมีตาข่ายกั้นเอาไว้แล้วมีประตูปิดด้วยค่ะ เวลาเราต้องเปิดแอร์เราต้องใช้ประตูนะคะ เวลาเราพักแอร์เราก็จะให้น้องเปิดประตูมีตาข่ายแบบนี้นะคะ อากาศถ่ายเท คุณแม่กำลังทำบาร์ให้น้องค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ น้องก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ พื้นที่น้องก็คือเนี่ยเน้นโล่งๆค่ะ ให้น้องมีที่วิ่งเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ น้องก็ยังต้องนอนกรงใครกรงมันอยู่นะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ มาดูห้องน้องกันนะคะ พื้นเนี่ยค่ะ ฉาบเรียบแบบนี้เลยนะคะ น้องก็ยังต้องนอนกรงอยู่นะคะ แม่ก็จะมีตู้เย็นไว้แช่บาร์ให้น้องค่ะ ประตูด้านหลังนี้ก็มีเปิดออกไปค่ะ อาจจะยังจัดของไม่เสร็จนะคะ ของยังยังเยอะอยู่ ก็ยังต้องค่อยๆทยอยจัดค่ะ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แค่รอเคลียร์ของนิดหน่อยค่ะ น้องก็จะอยู่ห้องประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย ทำเข้ากับตัวบ้านค่ะ น้องจะได้มีที่วิ่งเล่นนะคะ นี่เลยนะคะ ข้างบนทำเป็นชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาไว้จำหน่ายอุปกรณ์เพทช็อปด้วยนะคะ น้องก็จะมีบ้านน้องหมาค่ะ คุณแม่ก็นั่งดูน้องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย รอพรุ่งนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวช่างมาติดแอร์ให้น้องตรงนั้นนะคะ ก็จะโอเคแล้วค่ะ ที่ฟาร์มเราเราจะเลี้ยงน้องแบบมีทั้งแอร์แล้วก็มีพัดลมให้น้อง เราสอนน้องตั้งแต่เล็กแล้วค่ะ น้องจะชินกับตรงนี้ แต่อากาศถึงจะไม่เปิดแอร์ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ ถ่ายเทดีมากค่ะ นี่เลย น้องก็จะนอนอย่างนี้เลยค่ะ จะติดกับห้องคุณแม่ค่ะ เนี่ยห้องคุณแม่สามารถเปิดกระจกดูน้องได้เลยนะคะ ดูมาเนี่ยลงมาแล้วก็จะเห็นน้องเลยว่าอยู่กันยังไงนะคะ ตั้งใจทำตรงนี้เพราะว่าต่อเติมข้างบ้านนะคะ ให้เห็นน้องค่ะ เวลาเราอยู่ข้างใน พอเราแยกให้น้องนอนในห้องของเขา เราก็อยากมีโซนให้เขาเป็นส่วนตัว แล้วเราก็มีส่วนตัวของเราเนี่ยค่ะ มองจากห้องคุณแม่เห็นน้องหมดเลยนะคะ ชะโงกมาแบบนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าเสร็จ นะคะ ในระดับหนึ่งแค่รอแอร์มาลงแค่นั้นเองนะคะ เน้นโล่งๆค่ะโปร่งๆออกมาห้องน้องก็เนี่ยค่ะ เป็นประตูอีกด้านหนึ่ง มาด้านนอกนะคะ จะประมาณแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เดินเข้าตัวบ้านค่ะ ประตู ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ คุณแม่ทำบาร์ให้น้อง <laughs> เนี่ย